ระวังกฎหมายใหม่ ญาติหรือเพื่อนสนิทผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพียงให้ยืมใช้เอกสารอาจมีโทษหนัก สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกฎ ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ถือเป็นช่วงแห่งการเฉลิมฉลอง เงินทองสะพัด หนึ่งในจำนวนนั้นนะฮะสำหรับญาติผู้เกี่ยวข้องมีพฤติการเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะช่วงนี้กฎหมายใหม่มีการประกาศใช้เป็นประมวลกฎหมายยาเสพติด ซึ่งมีผลแล้วตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยกฎหมายตัวใหม่นี้กำหนดบทเฉพาะเลยนะฮะเกี่ยวกับบรรดาบุคคลซึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาเสพติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทสามีภรรยา เพื่อนใกล้ชิดซึ่งอยู่รายรอบผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ ในกรณีมีการให้ยืมเอกสาร หรือ ให้ยืมบัตร ให้ยืมบัญชีธนาคารอะไรต่างๆเนี่ยที่เข้าไป